เฮ้ยใครวะเนี่ย
เอาแล้วครับ
มันใครวะ เฮ้ย
เออสู้มันเลยเพื่อนสู้มันสู้มันเลย
พระอาจารย์
เป็นไรวะ
สั่งไว้
ระวังตัวพวกท่าน เป็นไรวะ
ว่าเนื้อคู
ท่านน้ามานี่เร็ว่
เป็นชาย
เฮ้ย
หากเจอที่ไหน
สวยแล้วกู
ให้เที่ยวแม่คิ้วต่อพอปล้องที่รักน้องคนเดียว
เออเออเออ
เฮ้ยใครเนี่ย
พระอาจารย์สั่งไว้
ใครวะ เฮ้ยผมช่วยลูกนะผมเจ้าอะไรเนี่ย
เข้าผิดคนแล้ว
ว่าเนื้อคู่เป็นชาย
อย่าอย่าอย่า
หากเจอที่ไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ให้เที่ยว
ไม่เอาไม่เอา
แม่คิ้วต่อพอปล้อง
ไม่เอาไม่เอา
ที่รักน้องคนเดียว พระอาจา
โอ้โห
รย์
กวาดหมด
พระอาจารย์ป่ะ
เอ้ย
พระอาจารย์สั่งไว้
ทำอะไรอ่ะ
ว่ากำลัง
หลวงพ่อใครว่าเนื้อคู่เป็นยาย
เฮ้ยไม่ใช่
เจอที่ไหนให้เที่ยว
ว่าไงฮะ
แม่คิ้วต่อโอ้ฟังที่รักน้องคนเดียว
เอาแล้ว
อืมได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
พระอาจารย์สั่งไว้
เอ้ยเข้าถูกคนทันทีไหม
ว่าเนื้อคู่
แหม
ชาย
เออปิดยา
หากเจอที่ไหนให้เที่ยว
เอาแล้วปิดไม่อยู่แล้ว เอาแล้ว
แม่คิ้วต่อโอ้ฟังที่รักน้อง
หัน
คนเด
ไอ้หันหลังให้อย่างเดียวเลย
ียว
เดี๋ยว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 โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม
พี่ไอ้
ไอ้น้อง
พระอาจารย์
พวกเดียวกันแล้วมาพระอาจารย์กับกูอีกแล้ว
เฮ้ย ไปอดอยากจากไหนมาวะเนี่ย คนไหนวะคนไหนเนี่ยคือ
มึงจะชอบ มึงจะชอบทุกคนไม่ได้
แกก็เคิร์ม
เดี๋ยวมันจะมีชะตาของมันเองมึงรีบจังเลย
นี่
นี่เป็นใครมาจากไหนมาขวางของเรา
เออเรามี
แล้วเข้าถูกคนด้วย เข้าหันนี่เขาหันหลังให้เลยเป็นไง
เฮ้ย มากันเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
ผิดปกติอะไรหรือเปล่าวะ
ไม่ผิดไม่ผิด
โอ้โห เกี้ยวทั่วเลย
เขาดูเขาดูดวงมาเขาดูดวงมาเขาเป็นอย่างนี้ อืม
นี่จะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
มาขวางทางหนักทำไม
ผมเป็นชื่อว่าสายชนครับ
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
สายชน
โอ้โห
เดี๋ยว
ใครเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
คนไม่ดี
อะไรวะ
คนไม่ดี
โอ้พี่ไว้ลากไฟยาวจัง
โทษครับ ครับ
ขอบคุณครับ
น้าถามที่ว่าเป็นใครอ่ะ
มึงรู้หน้าตาไม่ใช่คนแถวนี้
เดี๋ยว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 กูลองกูลองถามดูไหมท่าทางเขาจะมาในเมืองว่าแต่งตัวกันดีๆทั้งนั้นนะ
เอ้า
เออมาได้เพื่อนเราเข้าไปคุยดูสิเพื่อน
ลุงคุณลุงสวัสดีครับ
เรียกลุงเลยเหรอ
เราได้มา ฮะ
ว่าไง
คุณคุณพี่น้าก็ได้คุณพี่น้า
เออ
เออพี่ลุงมาจากในเมืองป่ะครับเนี่ย
อาเป็นคนในเมือง
ผมเป็นคนในเมือง
เออ
เออผมอยากจะถามนะผมหาคนอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ตามหาใคร
เออตามหาอะไรนะออกออกอะไรนะออกหลงราชชาวบ้านแพนอะไรนะ
ไม่มีแต่หลวงราชบ้านแทนมึงอะ
เอาละ
มีแต่หลวงราชเสนา
แล้วบ้านแพนไปไหน
ก็อยู่เสนา
นั่นไงกูผิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อเขาอยู่ที่เดียวกันเหรอ
ครับผมบ้านแพนกับเสนา
ต้องการออกหาออกหลวงราชเสนา
ครับ
เฮ้ยไม่ต้องตามหาใคร
อ่ะ
ฉันเนี่ยออกหลวงราชเสนา
เอ้าจริงปะเนี่ยคนนี้เหรอ
เออ
จริงเหรอโอ้โห
ว่าไง เป็นใครมาจากไหนเนี่ยเหรอ
เอ้ยนี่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 
พอดีว่า
เฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวคุยก่อน ผมสายชนเพื่อนราเชนเอ่อตั้งใจที่จะมาหา คุณลุงพอดีเลยอะครับ
มีธุระอะไรเหรอ
ครับพอดีว่าผมทั้งสองคนเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ
เออเนี่ย เราเราพ่อ
หลวงพ่อหมีอะครับ
หลวงพ่อหมี
ใช่แล้วครับ
พระหมีพระหมี
เอ่อพอดีว่าหลวงพ่อฝากจดหมายมาให้กับ
จดจดหมายมา
ให้กับคุณลุงด้วย
ไหนล่ะจดหมาย
นึกก่อน
ฝากฝากเองไว้แล้วนี่